ອັບເດດເຮືອນຄົວ ກໍແລ້ວນະ. ປຶບ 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 ຈະ ມານັ່ງຫຍັງຢູ່ນີ້? <laughs> ແຕ່ເຊົ້າໆ ໄປນຳພໍ່ໃຫຍ່. ກໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ໃສ່ດິນຊາຍເອົາບໍ່ ຂອງວ່າອັນດິນ
ໃສ່ແລ້ວ ດິນນະມັນກໍ ໃຜຊິໄປສວນໃຫ້ ໃສ່ຍັງວ່າເຂົາສວນໃຫ້ ຊື້ເອົານຳເຂົາໂລດ.
ສະບາຍດີ. <laughs> ຊິຂັບລົດລະ ດິນລົງພີ່ນ້ອງ.
รถเลี้ยว พอแล้วพี่น้อง ทรายรถหนึ่ง ในกระเทพื้น โอ้ย เมื่อยเมื่อยเนาะ สบายดีพี่น้อง อย่างเป็นทางการ อัปเดตเฮือนครัวสร้างใหม่ คนเก่งมาช่วยพ่ออีกแล้ว <laughs> ตอนนั้นมันพอแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือทรายที่เหลือ เอาลงใบโบก ใบเทต่อ เทพื้น เจมส์ เจมส์ ช่วยพ่อทำงาน มา มา มาพี่ มาพี่ หาขี้ดิน ขนลงวะ จะขนลงบ่ เอาดินทรายลงบ่
ไข่โรชีคน
ดิ เอาเทื่อละน้อย <laughs> เทื่อละกำมือ เอาเนาะพี่น้อง หลังจากเสร็จอัน เอาดินเข้าอันครัวแล้ว แล้วก็มาปิดคลิปในคอกไก่ซะพี่น้อง ในเล้าไก่ซะเนาะ ทีแรกอะกังวลเนาะ บ่าวกี้กังวลว่าเรื่องมันสิบ่ออกไข่บ่เนาะ แบบเฮาย้ายมา แต่ก็มันเริ่มออกแล้วพี่น้อง แบบมันบ่ทันชินกับกรงเนาะ ทำอิดเนาะ บางท่านเพิ่นก็แนะนำอยู่ว่าบ่ต้องตกใจ บ่เป็นหยัง มันบ่ชินกับกรง เพราะว่าเฮา ที่ผ่านมาเฮาเลี้ยงปล่อยตลอดหั้นนะ มันบ่ทันชินกับกรง มามื้อนี้ก็ได้เห็นมันออกไข่แล้วพี่น้อง มื้อเช้านี่เก็บไปแล้วอันน้อยหนึ่งเนาะ บ่หลายปานใด เก็บไปนำพวกน้ำฮังน้ำหยังจั่งซี้แหละ พวกนี้มันไข่ ไข่ก็ไข่บ่หลายดอกพี่น้อง ลดลง ไข่บ่หลาย มาก็มาเห็นพวกในกรงไข่ออกก็มีแฮง ก็ดีใจอยู่พี่น้อง มันบ่ไหลเนาะ มันอันนี้โพดบ่ บ่อยากเฮ็ดสั้นหลาย ຢ້ານມັนแตกพี่น้อง มันไหลลงมา มันมาตำเด็กนี่เนาะ ไหลลงมา มาตำเด็กนี่ก็ຢ້ານมันแตก หน่วยนี่ อ๋อ จะมาเป็นจังซี่ ສົງໄສບັນຫາເພິ່ນຢຽບເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້ ເພິ່ນຢຽບເດ້ນີ້ ໄຂ່ອอกมาแล้วก็เหยียบเด้นี่ ຍັງບໍ່ທັນເກັບເນາະ ສີແດງໆ ຍັງຊິມາເກັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະໃຫ້ວັກຊີນໄກ່ແດ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ໃຫ້ວັກຊີນໄກ່. ກະຊິຂໍລາພີ່ນ້ອງໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ໄປພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຊິມາອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເລື້ອຍໆ ການລ້ຽງໄກ່ບ່າວກີເນາະ. ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.